ครูหนุ่มมาแล้วพี่น้อง
ครับน้องพิมครับกล้องประทะกล้องเอาถ่ายกันสองคนอย่าไปใจเฮาเออเอา
อ่านใส่กันเลย
ตัวนี้บอกคือมันเป็นยูทูบเบอร์เองเลย
แล้วบ่ครับรถเปิดช่องบ่ครับ
มันเปิดแล้ว มันเป็นดาราชอบมาชอบ มันชอบเป็นยูทูบเบอร์อืม
นั่งสวยครับวันนี้ เดี๋ยวก็ปรับสีให้เรื่อย
มันก็สิชุบน้ำใส่มันเด้อ
ไข่ตัวสวยมันขาวเนาะมันก็สิเรื่องแสง
พี่โหนว่ามาแวะเล่นน้ำในเด้อว่าสั่น
อยู่ไสก่อน
ทักมาพี่โหน
บ่แม่นเลาไปทูบีบ่มื้อเนี่ย
ไปทูบีบ่
เจฮาร์ดมาเจฮาร์ดเจฮาร์ดมา
มาไหมพี่
เพราะว่ามื้อนี้บ่ทันเห็นก่อนเปลี่ยนไปโรงเรียนอยู่เด้
เป็นดาราฉันไม่ชอบชอบเป็นยูทูบเบอร์เหรอ
อะเอ่อมาละ
ฮะ
สวัสดีช่องฮาร์ดบีสโนบิล
สโนเบล
สโนบิลครับพี่น้อง
โนเบล
เอาเลยค่ะ
หวยลูกจ่า
ด้วยแล้วคนกดโนเบลน้ำบักหลายเนี่ยเขามาคอมเมนต์
กูเอมาแม่กูเอ มาอีกเฮ้ยยังได้ครบปิยพรมาหันมาอ๋อก็ไปโหลดหมองอื่นก็ได้
เนี่ยแล้วก็จะอันนี้
เอาตัวแม่เพียงเลย
ไปเป็นรถอยู่ในบันดุ
ก็ขึ้นเขียนในการดาวน์โหลด
ไปโหลดอยู่โรงเรียนครูหนุ่ม
คุพี่เปาไปแวะโรงเรียนบ่
บอยแต่กูแวะโรงเรียนกูบ่ได้นอนดอกกูว่าบ่ต้องซักผ้า
บ่ได้ซักหรอกผ้าบ่ได้ซัก
บ่แม่นคืออั่นคือตั้งใจสิมาซักผ้านำ
ตั้งใจสิมาซักผ้าบันดุม
บ่มันเอาไปซักให้มันให้ปั่นแห้งเลย
ไปเอาอันไปอบแห้งน้ำเนี่ย
อบพร้อมใส่เลยนะบ่ต้องมาตาก
เพราะเพราะว่าถ้าเกิดไม่อบไม่อบ ไม่แห้งแล้วเรามาตากมันจะ
มันก็จะ
อากาศแบบนี้มัน
น้องกัน
มันก็จะอับเหมือนเดิม
มานาไป
เรื่องค่ะ
มาไปกับครูไก่ค่ะ
รถบัส อ๋อมานาไปกับ
โดนแล้วน้องไม่มา
และเพื่อนแพง
ไป
โรงเรียนใหญ่มากนะครับเมื่อกี้ขับผ่านมาไปบอกว่าเนี่ยโรงเรียน
โรงเรียนใหญ่อยู่ครับแต่
ใหญ่มาก
แต่ว่าเขาเขาตื่นเต้นอันทางลาดยางเขาบ้านนะ
นักเรียน เอ่อผมก็ตื่นเต้นผมก็หัวเขาว่าว่า
แม่น แต่
กินนักเรียนครับ
ไม่แต่สลับแต่สลับหนูนะกำลังตื่นเต้นเลย อีกนิดเดียวเนี่ยคืบเดียวเนี่ย
น้อยเดียว
กำลังเว้ากันอยู่ครับคือประหลาดจริง
น้ำยางคงจะหมดนะคะดูแล้ว
บ่แม่น
ย่างเบิด
มองหันละมองมองมองนั่นละมองเขาอันนั่นละ
ปีนาเด้ หาเสียงปีนาบ่ครับพี่ปอ
ฮะ
หาเสียงปีนาเนาะ
หาจังปีหน้า
อีกแค่คืบเดียว
งบมันสุดแค่นั้น
เขาให้งบมาแค่นี้
ใช่
คนละมือ
อ่าครูหนุ่ม
เสียงเสียงตัวน้อยครับ
สมพอเด้อโรงเรียนจังไงเนาะ
เอาคือวางสั่น
เอ้าครูก็ยังไงเนาะ
แต่ว่านักเรียนไม่เยอะนะครับครูเอ
เอาจริงเหรอคะ
นักเรียนสี่ห้าร้อยเองครับ
อุ้ยหลายกว่าโรงเรียน
ป้าบ่เยอะพะนะ
บ่หลายพะนะ
ห้าร้อยเลยบ่เยอะ
เอาจริงๆนะครับ เด็กบางอาคารเด็กไม่ได้เรียนเลยครับเพราะว่าเด็กหน่อยมันหน่อยกว่าอาคารนะครับ
เป็น
มันก็เลยหา
เรื่องก็ได้เอาลูกเขาไปเป็น
หาเด็กหน่อยเรียนเลย
โรงเรียนใหญ่ด้วยล่ะผ่านมา
สะใภ้แน่
สี่ร้อยกว่าคน
แต่ว่าคาดองเดี๋ยวจะแพง
บ่น้อยได้แม่
ห้าร้อยกว่ามันสิหน่อย
ห้าร้อยบ่
กว่าเด้
บอกผมได้ยิน
ขอบคุณ
ลดจำนวนนักเรียนคู่ไว้เลยก็ได้มันว่าห้าร้อยกว่า
อ๋อมหนึ่ง
บาว
ได้นี่
อาติ
ยูทูบเบอร์นะครับ
ก็มาจีบตอนนี้เด้อ
เออ
ช่องยังก่อนละ
ลูกไปงามกว่าเก่านี่
ฟิล์มนราธิปลำเพลิน Official ครับผม
ฟิล์ม
อ่า
นราธิปลำเพลิน Official
ฟิล์มนาราทิพย์
เป็นล้านพูดแล้ว
ลำเพลิน Official ตอนนี้เพิ่นมี
ครับพี่น้องครับ
เอาแต่ซีซะ
ช่องความ
เดี๋ยวฝากฝาก
จ้า
FC หน่อย
ต่อลูก
ถ้าดูช่องอ่างเปากับดูช่องฟิล์ม
เออ
ดูช่องเดียวเลย เพราะว่าเหมือนกันเดะทุกอย่างถ่าย คนละคนแต่นี่เออพ่อมันหาคอนเทนต์อันหนึ่งลูกมันหาคอนเทนต์อันหนึ่งไม่ มันหาเอาอันเดียวกันหมดเออ
ระยะน้ำกลุ่มกัน
ไม่น้ำก้นกัน
อะ
เราคือเจ้าแล้วตอนนั้นอีแบมอีแบมมีกับสีเขียวเดียวกันกับเจ้าตัว
ใครก่อน
อีแบม
กับใคร
กับเจ้า
แมน แต่ว่าถ้าเกิดว่าแบมมีฉันจะไม่ถ่ายอะไรเลยฉันจะไม่เล่นไม่
มาบ่ทันว่า
ฉัน
ไม่
เขา
จะให้แบม
ถ่ายได้ไงแบมมันไม่ถ่ายหรอกเบิ่งโซ
ไม่ฉันจะให้แบมจัดการเลยให้แบมมัน
เบิ่งเบิ่งทรงมันมันมันไม่ถ่ายหรอกพอมันบ่บ่เป็นตาถ่าย
แต่ตอนนี้กำลังให้ฝึกไง ฝึกเป็นแอดมินอยู่
ไปเป็นแอดมิน
แอดมินชักเป้าอีกอย่างนี้
แต่มือก็ต้องมีไว้
มื้อนี้สิเทิงกินเทิงฮอได้มื้อนี้
ห่อโหลด
คือห้องไปหาของฝากความว่ามันมาลุงลุงงาง
อย่าพูดคำว่าหอกค่ะอายเขาค่ะ พูดคำว่าเขาเอาไปฝากตอน
นี่แม่บ่หลาย
โอ้
แรก
เอาเอาเอาไปฝากของฝากของฝากแม่นครับ
มันจะเอาไปฝาก โอ้ต้องใส่คำบอกที่มันสลาสลวยดูงดงามเนาะดูดีเนาะ
มาอะไรเนี่ย
แม่ว่ามื้อนี้เรื่องกินทั้งฮอยายอ้วนว่าบ่ให้เว้าว่าคำนี้มันดูน่าเกลียดคำว่าฮอ
อืม
เราจะกินอิ่มแล้วก็จะเอาไปฝากทีมงานด้ว
เอาไปฝากทีมงาน
ยจะได้ดูดี
แม่หัว
แม่เรามีความสุขตลอดแล้วลูกเก่ามาเยี่ยมบ้านบ่ได้คิดว่าสิมีมื้อนี้เพิ่นว่าบ่ได้คิดว่าลูกเต้าสิมายามมื้อนี้
แม่เราพอใจ เราดีใจบักคัก
คุณพ่อมากินข้าวเฮาบัด
นานถ้าต่อไปคุณครูรอบสอง
นี่ power bank ผม
ไหมรอบไหม
power bank ได้แม่
มา
โอ้ยเอามาติดไปให้ยังลูก
มารอบหน้า
เอามันก็ชาร์จแบบนี้
มารอบหน้าบ้านต้องติดแอร์เด้
ฮะ
ชาร์จแบบไร้สาย
เอาเอามาเอามาถาไปซื้อกับซาดบอก
เพราะว่าเพราะว่าเขาไปเว้าอยู่เฮียนบักกึมเฮียนบักกึมก็ได้ติดแอร์เฮียนหลังนี้ก็สิได้ติดแอร์รอบหน้านี่ตรงนี้ก็ได้นี่ตรงนี้ก็ได้
เขา
รีโนเวท
พี่น้องรอบใหม่กำลังเริ่มแล้วเนี่ย
เพราะว่าข่อย
เขาเรียก
เมื่อนั้นไปบ้านเมื่อนั้นไปบ้านบักกึมเขาก็ว่าได้มารอบหน้าติดแอร์ได้ได้ติดแอร์
ก็ดีใจนะคะแนนด้วยได้แอร์เลยดีใจ
ผมติดอีหลี
เอา
เลยได้ได้แอร์
เดี๋ยวอย่าเป้า ติดแอร์ปุ๊บ ไฟเป็นไง
ไฟดับ
ไฟดับ
เนี่ยอังเปาเว้าแล้วนี่ FC บ้านชูใจนี่ต้องจัดแล้วล่ะ
ดีใจน้ำอยู่เนี่ย
เออ
ขอบคุณครับ
คนได้แอร์
renovate บ้านเลย เป็นใส่ฝ้าข้างล่างแล้วก็ตบระดับสวยแล้วเนาะ
แต่ไหมอังเปาพูดนี่อังเปาพูดนี่แอร์ต้องมาแล้วนะคลิปหน้า
นี่ดิ
รอบหน้ามา
ติดฝ้าก่อน ติดฝ้าก่อน renovate ใหม่
ใช่ต้องติดฝ้าก่อน ติดฝ้าไม่แพงหรอก ติดฝ้าไม่ไม่เยอะ
ปิดฝา
นิดเดียว
ติดหู ปิดหู
ใช่ ปิดรู ติดติดฝ้านิดเดียว ไม่แพง หลักหมื่น
อยากเหมือน
หลักหมื่นเฉยๆไม่ชิม
ปิด ปิดฝา
ขอบ พี่ขอบขอบคุณหลายๆด้วยจ้ะที่ติดเพลงให้หนูขอบคุณหลายๆค่ะ
อาจจะมาบ่มีเวลาได้คุยกันกับแม่ได้พี่น้องเพราะว่าเราก็อยากกินแล้วอยากให้กิน
บ่บ่มีหยังทายครับทายทายแต่ครูหนุ่มนี่ล่ะ
ได้นี่นะครับ ขอกล่าวเข้ามาสวัสดี
เอาคือปิดเร็วเดี๋ยวครู
มีเงินใส่สุขุสุขคนครับ เอาครับปะทะกล้องปะทะกล้อง สวัสดีครับ
สวัสดีครับ
ครับผมสวัสดีครับ
เอาคือหันขึ้นไป
แปดนาทีแล้วเนี่ยครับบอกเงาครับ
เจ้าเนี่ยถึงสาบมันไม่ไปเนาะ
ว่าดีเนาะคู่เนาะ
ผู้หนุ่มแล้วจากผู้ไปอยู่สาวหน่อยทำไม
โอ้ยไปกันที่ว่าได้ไปขับซาเล้งกันบ่ให้
เป็นแอดมินเนาะ ไปเป็นแอดมินเนาะ
ไปเฮ็ดช่องชูใจอำเภอ OFFICIAL ไปไปเป็นแอดมิน
ผู้ติดตาม
ผู้ตามติด
เป๊ปซี่เป๊ปซี่นั่นแหละ
กูตาม
เททิ้งเลยสาดทิ้งอย่า
อย่า
น้ำแข็งใส่เยอะแล้วเป๊ปซี่ใส่แค่ครึ่งเดียวพอ
อย่า
อะไรอ่ะ
อย่า
ป้าดถ้านั่งปีกกวยบึ้มบึ้มไม่เห็นลูกสาว เดี๋ยวดูหน้าแม่ก่อนลูก
มันหน้า
เออ มันน่ามาก
เค ล
อะไรอ่ะ
ใครล่ะ
เอาผู้ใด
โอ้ไปทัวร์ไปหอนเพื่อนแล้วก็สิว่าโอ๊ยอัน อันว่าอันพ่อใหญ่อ้วนๆจังเลยมาโบกมือซะ
คือแต่ละเนาะ เอาเอา
พอแล้วพอแล้ว
เอาเงี้ยนี่เขาเอาบุญมาคือว่าสิแล้วเงี้ยนี่แคทเขาเอาบุญมาว่าอยู่ไหม
อืม
อันคู่เอแล้วแบบผมจังซี่แล้วก็นั่งจังซี่คือเนาะ
พ่อลุงบ่ลูกนั่นไง
นี่บ่ได้โฆษณาก่อนล่วงหน้าเลยนะ
เดี๋ยวท่าท่ากับท่า
นี่
อย่ามั่นลูก
ถ้าสมมติว่า
นางเย็น
อย่ามั่นค่ะ
ถ้าสมมติเขาบอกก่อนล่วงหน้าอาจจะ
ไปหาพวก
อาจจะนำมาหลายกว่านี้
พวกผู้ชายมาถวายบัวแม่สิ
เพิงพระนางวะ
เพราะว่า
เออพระนาง
นี่
เมื่อนั้น
เพิงพระนาง
แบกเสลียง
เออ
เปาว่างไหม
เมื่อนั้น อะไรนะ
สมัยสวมมาละจันไหม
ว่างไหม
คุยต้องไปโรงเรียนนะต่อแต่เลย
อู้ตายแล้ว เดี๋ยวหนูเข้าคุกค่ะ
ก็เห็นอยู่ว่าหันไปลากสูบยาอยู่ข้างน้ำกับนี้เอา
โอ้เล
อะไรครับ
ิศ
ตั้งบานเลยครับนั่น
เดี๋ยวหนูติดคุกค่ะ พาหนูไปตอนไหนอะพาหนูไปเลยได้ไหม
เดี๋ยวนี้พอตอน
ไปนอน ไปซักผ้า ไปแล้วนะไปคุก
ไปโรงเรียน
ไปโรงพักเหรอ
เดี๋ยวเดี๋ยวไปโรงพักเหรองั้นพาเด็กๆมาแบกเสลียงหน่อยสิ
อยากจะเรียน
เดซเลีย
แบกเสลียง
คลิปตัวนี้ก็สิโหลดตอนไหนพี่น้อง ชี้ชาติ
จับตากันนะครับท่านผู้ชมครับ
ฮะ โหลดตอนเขาบันดุง.